ตื่นนอนไปร้องไห้ก็ขึ้นนอนเนาะนังกำลังค้างนะขึ้นพี่น้องเนาะใส่เป็นเติร์นมุนๆสบายดีพี่น้อง FC เมืรอสุข,ขุทุขขกคนมาพบกับช่องมีน้อยสาวผู้ไทยมื้อน,นี้กะสีผ้าทุกคนมาเฮ็ดมาสลี่ห้าก้าบเป็น้องบ้านสมีชื่เอเรื่อว่ามาสาาานนลี่ห้าก้าบน้องรู้ปะห้าก้าบมาสลี่หาา้าได้พี่น้องเลย เฮ็ดตั้งแต่เฮิงแล้วมื้อนี้ก็สิม,มาเฮ็ดทุกคนเบิ่งอีนะมื้อนี้ก็เฮ็ดสองคนเอ,กมมกกนอยกันตะลี่คือเก้าพี่น้องเนาะวิธีการเฮ็ดของเฮาสิเป็นน่าเลื่อนั้นก็ไปติดตามรับชมมาเบิ่งพร้อมๆเดียวเลยพี่น้องนเนาะเฮาก็มาข้าวเหนียวไว้พี่น้องเนาะเพื่อทำสิเอามาบดเฮ็ดเป็นแป้งนะทำาบ่ได้ซื้อแป้งพี่น้องเนาะนี่คือมักซารี่ของเฮาพี่น้องเนาะตเต็มทางสีหนึงนะมื้อน,นี้เฮ็ดหลายเด้อ นักซารีนี่มันซื้อบนนอกพี่น,น้องนาะอุปกรณ์ครบแล้วลงมือพี่น้องบ้านนี้เจาการมัคซารีเนาะเอาไว้ห้อง ภาษาลาวเอิ้ญมาซาลี่น้อพี่น้องภาษาโบราณเอิ้ญมาซาลี่ <laughs> ภาษาใต้เอิน้นว่าเขาโพดกาบนี่มันเอาไว้ห่อพี่น้องเนาะเอากาบมนี่ห่อบ้านจะมีก็เอิน้นว่ามาซาลี่ห่อากาบเนาะนี่ขั้นตอนทำแรกะเกี่ยโหมันก่อนพี่น้องนะเกี่ยให้มันเพียงๆนะ แล้วก็เอากาบมันนะเอาไปดูงามๆนี่แล้วกาบมันเอาก็จะได้ประมาณนี้แล้วก็สิเอาอันนี้อ้อตรงนี้ คนมาสิคมนมันเนาะเนาะ มีจะเลือาเลยนะเอมากลไหมฮะ<อ>มา้าให้มันี่ินมาีมนี่ยมาผา,า้าาแตเยน้องใส่เป็นมีเยอมาแต่ก้ามาน,นี่ได้มาน,นี่มาพร้อมกี่น้องเนาะเดี๋ยวสิพามาพามาน,นี่กินนะ เดี๋ยวแซ่บอยู่พี่น้องเนาะน้อยใหญ่เติบพี่น้องนี่ ด้ไปองได้กินมานี่ด้อ,อ้องไสบุญมีเพื่นไปเอาก้ามาน่มาปุป๊บไปอไอ้เนาะได้มามีได้มานนมากินพร้อมนะเพื่นเธอมานเนาะยาเววายวาวามาปุา๊บไปองเล ยัง่ได้กินอืมพี่นอ่ซมอืมอืมคันนี้มีนกินกินก็เข้ากันแล้วเป็นอมีเออเนี่ยเห่นว่าเราแข็งนี่ วางวางน้องมันได้ยาและมาฮ็ตมาดเขากาบต่อไปน้อง ເຮັດໄປເອັດາຍຕີບແແລນຍັງນ້ອຍໜຶ່ຍັງສອງສນາກາອຂນາ thế chứ sao mì cái anh ấy xoay với nóc xoay với turn mún nắng lắc với boost ít lõm nay mì theo hết số, phải เซมมาันลอยออกจากแก๊สมนแล้วก็ได้ประมาณนี้พี่น้องบันนี้เฮาก็มาบดเนาะเฮามีเครื่องบดเฮาก็สีบดเอาพี่น้องเนาะขันท่าเฮาไม่มีเครื่องบดเฮาก็ตำเอาพี่น้องตำสก๊อตกมันแหละๆเลยนะเดี๋ยวบันนี้จะมีซีมาบดมักซารีก่อนพี่น้องแล้วเฮาก็บบดเข้านะ tak ada dia dah. pan kau Penang ni. ได้ไมิพี่เคยก็ยกอยู่ฮะพี่ได้ก็อยู่ฮะเสรียมมันนอนอุ้งละบดข้าวกับซาลี่เลี้ยทอดประมเดียวแล้วเวลยเนาะพี่น้องผสมข้าวที่ห้าบดกับมาซาลี่ห้าเดียวเลยพีนะ่น้องเนาะ นี่พี่น้องนี่เครื่องปรุงข้าวนี่กะทีมมะพราะ้าวน้ำตาลแล้วก็แป้งเนาะแป้งไม่ต้องใช้เป็นแป้งข้าวเหนียวนะพี่น้องนี่น้ำตาลอ้อยจากธรรมชาติเนะพอ,อแล้วนะ ใส่น้ำตาลใส่กะทิแล้วก็ข้นๆไปน้องผสมเข้ากันให้มันเป็นเนื้อเดียวเลย ใส่เกลือพี่น้องเียน้ำแป๊กแรกอยู่ห้ากระใส่แป้งที่เราซื้อมาเจ้าเตรียมมาเทลงไปเกรียเขาเนียน Jaga. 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 ไหลขึ้นนึงมันยิงนะเอาเฮ็ตั้งนนี่น่าไหขึ้นมัไหลขึ้นตะมัไปเฮามากกับลานชายเฮาก็มาตื่นนอนเฮาก็ตื่นนอนเนาะนะมาอมเฮากลับอยสาบ่ล่ะเอาก้อยเ็ดขะเมาอยู่นี่ใหญ่เป็นผู้บ่าวลพี่น้องหลานชายเฮากหึ มะพร้าวนะคะได้สวยงามกรอบๆอันนี้อุดอลิมะพร้าวป่ะคือกับบัตกบมันนะอันนี้มะพร้าวจะเอาไวจองน้อยพู่อันนี้ปองเดียวชิเป็ดพันนู่มะพร้าวแบบขนุยชิพันกันได้บ้างอะไรไหลขึ้นเดี๋ยเราอยู่เฮ็ดเตึ้งๆนี่อะไรขึ้นไม่เซ่อป้ามาเห็นบอกนี่จะล้นแล้วนี่อ้อแล้วแล้วแบบค้างมุ้ยขึ้นนึ่งด้วยพี่น้องเนีย นึ่งใส่ต่อไฟแล้วก็หม้อน,นึ่งแล้วก็โคดเลยนะค่ะมันเ็อ,ไอะไรก็ชิได้นึ่งกับนาเวลายนาะมันนี้กัแมทท่ามันซุกพี่น้องเราทำสิซิมบงนะนี่พี่น้องซุกเลี้ยวมวยนี้อายโทษโทษ,โทษ,โทษยู่เลยเนาะน,นี่ฮอนๆพี่น้องนี่ โม่ที่ชงกำลังค้างขึ้นพี่น้องเนาะนึ่งองมวยนะ